ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเอาสะตอมาขายแล้วนะครับ ผมก็อดไม่ได้ที่จะซื้อมาผัดใส่กุ้งนะครับ เมนูของที่บ้านเราวันนี้ก็จะเป็นอะไรเสียไม่ได้ครับ นอกจากกุ้งผัดสะตอครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ตอนนี้พริกกับกะปิกระเทียม ผมตำมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กะปิหอมแล้วนะครับ ผมใส่กุ้งครับ ตอนนี้ผมจะขอใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวจะได้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกครับ ผมจะใส่น้ำมันหอยไปสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาสักหน่อย แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ เพราะว่ามันมีกะปิแล้วครับ ผมจะขอใส่น้ำตาลไปสัก2ช้อนชานะครับ เพราะว่ามันเผ็ด แล้วก็ผมต้องการให้มันมีรสชาติหวานๆสักหน่อยนะครับ เผ็ดหวาน เค็มเผ็ดหวานครับ สุดท้ายนะครับ ก็ใส่สะตอที่เราแกะรอไว้ โอ้โห น่ากินครับ ตอนนี้ เมนูสะตอผัดกุ้งครับ เรียบร้อย <coughs> ร่อยจังหู้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สะตอผัดกุ้ง สวัสดีครับ